รอบเจ้าของเราคุณเมฆคนนี้นี่เอง เอาล่ะเมฆตอนนี้คุณคิดอะไรอยู่ครับ
เอ่อ <laughs> ตื่นเต้นครับตอนนี้ครับ
จากดูอยู่ที่บ้าน จากดูอยู่ที่บ้านตอนนี้คุณมาเล่นเกมแล้วอยู่ในรอบแจ็คพอตซะอย่างนั้น
ครับผมก็ตื่นเต้นมากอะครับ
เอาล่ะใจเย็นๆครับสุ่มเลือกตัวช่วยช่วงราคาก่อนมาดูครับ โอ้โห แหม กดโป้งมาได้สามหมื่นเลยทีเดียวอยากเห็นของรางวัลหรือยังครับ
อยากครับ
อยากเห็นของรางวัลหรือยังครับ เอาออกมาเลย
คุณแม่ครับ ถ้าคุณทายได้ว่าเซ็ตกระเป๋า ทริปแคนาดา และมอเตอร์ไซค์คันนี้รวมกันแล้วราคาเท่าไหร่ก็รับกลับไปได้เลย
อ่าพวกเราช่วยกันคิดราคาหน่อยละครับ
สี่ หก หกแสน หกแสน เจ็ดหมื่นบาทครับเจ็ด
ตอบแล้วครับว่า หกแสนเจ็ดหมื่น บาท คุณมีตัวช่วยช่วงราคา สามหมื่น แปลว่าราคาจริงต้องเริ่มต้นที่ หกแสนเจ็ดหมื่น ไม่เกิน เจ็ดแสน บาทถ้วนนะครับ เพราะฉะนั้นช่วยกันเชียร์นะครับเท่าไหร่บอกมา ใช่ไหมราคานี้ใช่ไหม ใช่ไหม แจ็คพอตแตกไหม แจกเลยไหม อยากดูราคาจริงหรือยังครับ
อยากครับ
อยากดูราคาจริงหรือยัง เลขที่ออก โอ้ย คุณทายเกินไปนิดเดียว คุณทายเกินไป สามพันสามร้อยแปดสิบสอง บาท ถ้าคุณทายสัก หกแสนห้า อะไรอย่างนี้ก็ก็ฮาละแหมขอบคุณที่ร่วมสนุกนะครับ
ครับ